เยลลี่เยลลี่เขาเรียกว่าอะไร
วะ กินได้
มันเรียกว่าอะไรคะ
เดี๋ยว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 
โอ้
โอ้ยกูไม่เอาดอกเดือแตงกวามึงเนี่ย เอาละครับ นี่นะครับ เขาเรียกลอดช่อง
รวมมิตร
Hybrid ครับ นี่ลอดช่อง Hybrid มีการผสมผสานระหว่างลอดช่องนะครับกับผลไม้พื้นเมืองของเรานี่ก็จะเป็นกล้วยนะครับ
เละ
กล้วยจะได้ความหนึบหนับ ต่อไปครับเรามาเติม
หัวมัน
แป้งจากหัวมัน ได้ความมันครับไม่เอาครับไม่ให้ ต่อไปครับเรากินน้ำเลี่ยน ส้มครับตัดเลี่ยนได้อย่างดี อืม
เอาถุง
สุดบุด ไม่ห่วงนะครับทำตามได้ พอเหอะ